สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิว Mitsubishi Mirage นะครับแบบคร่าวๆแบบสั้นๆให้ฟังนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็เป็นโฉมใหม่ล่าสุด ไฟหน้าก็เป็นแบบ โปรเจคเตอร์ Bi แอล อี ดี นะครับมันมีไฟสูงไฟต่ำในหลอดเดียวกัน ปรับไฟสูงไฟต่ำอัตโนมัติในตอนกลางคืนนั่นเอง แล้วก็ด้านล่างนะครับจะเป็นไฟรีตรงนี้ นะตรงนี้ก็คือไฟรี ด้านล่างสุดนะครับก็เป็นไฟตัดหมอกนะครับ ยังเป็นหลอดฮาโลเจนอยู่หลอดไส้อยู่ ส่วนด้านหน้านะครับ ผมก็มีดีไซน์แบบใหม่ มีแถบสีแดงตัด ดูเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้น นะครับ ด้านข้างรถก็เป็น ไฟเลี้ยวนะครับ กระจกมองหลังพร้อมไฟเลี้ยว แล้วก็ล้อนะครับล้อจะเป็น แม็กขอบ สิบห้า นิ้วนะครับ ตัวนี้จะใช้ยาง Bridgestone แม็กสวยเลยทีเดียวครับผม ด้านข้างของตัวรถตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ ตัวนี้ จะมาพร้อมกับสปอยเลอร์หลัง พร้อมไฟเบรกดวงที่สาม อ่า นี่ด้านหลังครับ กันชนด้านหลังมีการออกแบบแบบใหม่ ดูแล้วมีความเป็นสปอร์ตสวยมากนะ กระจกหลังมาพร้อมที่ไล่ฝ้า แล้วก็ที่ที่ปัดน้ำฝน นี่ก็คือ โฉมใหม่ นะครับ ไฟ ไฟเบรกก็ยังเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับ ไฟถอยก็ยังเป็นหลอดฮาโลเจนอยู่ ส่วนตัวนี้ ตัวนี้จะเป็น แอล อี ดี ตัวโลโก้ของ Mitsubishi ก็เป็นสีโครเมียมนะครับ ก็สวยเลยทีเดียวตัดกับตัวรถ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาดูด้านในกัน ด้านในตัวนี้เป็นตัวตัวท็อปนะครับ ผมเบาะหนังนะครับ เบาะหนังอยู่รอบนอกตรงกลางเนี่ย ส่วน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 ของตรงเนี้ยจะเป็นผ้า นะครับ พวงมาลัยก็แบบสามก้าน ด้านล่างนี้ก็ติดตรงอ่า ขอโทษครับ อันนี้จะตกแต่งแบบ piano black แล้วก็นี่ นะครับ ตัวนี้ด้านซ้ายของพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นที่ รับสายวางสายโทรศัพท์ แล้วก็ ควบคุมเครื่องเสียง ส่วนด้านขวามือจะเป็น Cruise Control นะครับ มีระบบล็อกความเร็ว ก็คือตัวนี้ อ่า ตัวนี้ก็เป็นตรงตรงนี้ก็เป็น ปุ่มสตาร์ท แล้วก็ที่ปรับกระจกมองข้างทั้งสองข้าง กระจกแบบปรับลำแสงอัตโนมัตินะครับผมตอนยามค่ำคืน นะครับนี่ก็คือด้านในของรถกระจกไฟฟ้านะครับกระจกไฟฟ้า ฝั่งของผู้ขับนะครับปรับอัตโนมัติ เดี๋ยวเราจะมาดูด้านหลังนะครับด้านหลังด้านในเนี่ย อ่าตรงนี้จะมีที่ปิด กับกับ สัมภาระ นะครับห้องผู้อ่าห้องเก็บของ ถือว่ากว้างเลยทีเดียวมีด้านนี่ นี่ นะครับตัวนี้จะไม่มีล้อสแปร์นะครับจะมีอุปกรณ์ช่วยซ่อม อืม นะครับก็เอาแบบก้าวเข้าก่อนละกัน ตำแหน่งตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บของเป็นช่องไว้เก็บของ ส่วน ระบบเครื่องเสียงหน้าจอตรงนี้เป็นหน้าจอสัมผัสนะครับสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ มี แล้วก็ระบบแอร์ก็เป็นแบบอัตโนมัติ เกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้แบบระบบ ซี วี ที ด้านหลังก็กว้างนะครับกว้างอยู่ สวยครับสวยงานเขาทำออกมาดีมากออกมาสวยมากๆเลย